สวัสดีครับทุกคนผมฝากระบบตรงด้วยนะครับ เน็ตไม่ดีเลย วันนี้เล่นเรื่องเสือพญาครับ เด้งหรือเปล่า ปกติต้องมีแล้วนะ
มีคนตรงหรือยัง ฝากระบบตรงกันด้วย
อ๋อมีคนตรงแล้วขอบคุณครับพี่อรวรรณห้าแดงนะครับขอบคุณสามแดงครับ ขอบคุณสองแดงครับ เน็ตไม่ดีเลยมันเลยเข้ามาแบบทีเดียวรัวๆเลยอะ เสือพญา ต้อง หยุด ขอบคุณหนึ่งแดงครับ พี่สุภาวดี ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจหน้าจอขอบคุณครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคืนนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของทีมงาน ลิเกคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีครับมาเปิดฉากทำการแสดงให้กับพี่น้องได้รับชมกันครับขอบคุณที่มาประเกียรติรับชมกันและพรุ่งนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจครับสุดยอดลิเกอันดับหนึ่งแห่งประเทศไทยครับลิเก ขวัญใจของพระคุณท่านตลอดกาลครับคุณพ่อพรเทพพรทวีครับสุดยอดลิเกอันดับหนึ่งแห่งประเทศไทยมา ทำการแสดงให้กับพี่น้องได้รับชมกันครับในคืนพรุ่งนี้อย่าลืมมาชมมาเชียร์กันเยอะๆครับ
พ่อพ่อต้องเรียกผมว่าเสือไทย เสือไทยวิ่ง ไม่ใช่พระเจ้าเสือ เสือไทย ไม่ใช่พระเจ้าเสือ เสือไทยพ่อเขาเรียกเขาเรียกเสือไทยวิ่งพ่อ เออ
สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับเน็ตไม่ดีเลยผมไม่กล้าจับโทรศัพท์เลยตรงเนี้ยพอไลฟ์ได้อยู่ แต่ถ้าถือมาตรงเนี้ยไม่มีละห่างกันแค่เนี้ย สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีแม่น้อยครับทุกคนผมฝากระบบตรงด้วยนะครับ
พี่พี่โทน พี่โทน ไปช่วย พี่โทนช่วยพี่นุ่นแทนไทยหน่อย
ตุ้ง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 สาววะล่ะ รักต้องห่วง ชาวเมืองก็รักสวยอยู่พร้อม จึ๊กจึ๊กจักจัก ฝากระบบตรงกันด้วยนะฮะทุกคน ริ้ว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  กินไปกินข้าวเลย ประมาณสามทุ่มครับ